เมนูทั้งหมดของเรานะคะ คอหมูย่างนะคะ คอหมูย่างของป้าแก อืม อืม รสชาติ อืมกลมกล่อมค่ะ ออกหวานหวานนิดนึงนะคะ อืม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Net Indy กินเที่ยวไปกับคนอินดี้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารอีสานค่ะ เป็นร้านอาหารอีสานที่อยู่ในซอยสุขุมวิท 76 ร้านเจ๊ติ่งนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะก็จะรู้จักแกค่ะ เพราะว่าร้านของแกราคาถูกแล้วก็อร่อยค่ะ ส่วนมากเขาจะไม่มานั่งทานที่ร้านนะคะ เพราะว่าแกมี ไลน์ แมน แกร็บฟู้ดสั่งออนไลน์ได้ค่ะ แต่วันนี้เรามากินถึงร้านเลยนะคะ ราคาอาหารแกเริ่มต้นตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อย บาทเลยค่ะ จะมีพวกปิ้งย่าง ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง คอหมูย่าง แล้วก็จะเป็นพวกอาหารอีสานนะคะ เราสั่งได้เลยค่ะ วันนี้เราก็สั่งเป็นคอหมูย่างมาทานนะคะ สองชิ้นค่ะ แกก็จะทำใหม่ๆสดๆหน้าร้านเลยนะคะ ร้านแกมีอาหารเยอะเลยค่ะ นอกจากอาหารอีสานแล้วก็จะมีอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะ เช่นต้มปลา แกงมะเขือผัดมะเขือ ผัดไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แกก็จะทำเป็นถุงไว้นะคะ อันนี้คือเจ๊ติ่งนะคะนี่ เจ๊ติ่งแกก็ทำอาหารคนเดียวหน้าร้านเลยนะคะ แกทำเร็วนะคะ ไม่นานค่ะ บางทีแฟนแกก็จะมาช่วยนะคะ แต่ว่าแฟนแกไม่ได้อยู่ที่ร้านประจำนะคะ แฟนแกไปทำงานข้างนอกนะคะ ตอนนี้แกก็กำลังหั่นคอหมูย่างที่เราสั่งสองชิ้นอยู่นะคะ วันนี้แฟนแกก็มาช่วยตำถั่วนะคะ เราสั่งเมนูตำถั่วไปด้วยค่ะ ร้านแกหยุดทุกวันพุธนะคะ เปิดสายๆจนถึงตอนเย็นเลยค่ะ
เราบ่ได้เฮ็ดหลายจานละห้าสิบบาท
อืมเรียบร้อยแล้วมาจ้ะ นี่แล้วมาจ้ะ
จ้ะ
อันนี้เป็นคอหมูย่าง อันนี้ ก้อยดิบ
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อดิบ อันนี้เป็นปลาดุกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวจิ้มกับ คอหมูย่างค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิม คอหมูย่างนะคะ คอหมูย่างของป้าแก อืม จิ้มน้ำจิ้ม มาแล้ว นี่ค่ะ อืม รสชาติ อืมกลมกล่อมค่ะ ออกหวานหวานนิดนึงนะคะ อืม หวานหวานเค็มๆค่ะ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวค่ะ อืม
ก้อยคั่ว
อันนี้ก้อยคั่วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิม อืมอันนี้ ขมนำนะคะเพราะว่าเราชอบกินขมนะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ อืม อร่อยอร่อย อันนี้เป็นปลาดุกย่างนะคะ อืมตำถั่วมาแล้วขอบคุณค่ะ อันนี้ตำถั่วนะคะ มาชิมตำถั่วปลาดุกย่างก็อร่อยนะคะ อืม อร่อยค่ะ รสชาติแกจะออกนัวๆนะคะ กินกับข้าวเหนียว อร่อยมากเลยค่ะ อ่อมอ่อมเนื้อใช่ไหมเธออ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อนะคะแกงอ่อมเนื้อ อืม อร่อย ค่ะน้ำจิ้ม อืม ลาบเนื้อดิบด้วยก้อยดิบใช่ไหม
ใส่เข้าไป
เราไม่กินดิบนะคะ
เข้าไป
แต่ว่าคนนี้เขากิน
ใส่เข้าไป
อืม ขมไหม ขม กลมกล่อมนะคะ อืม กินกับข้าวเหนียวนะคะ Sticky rice มาทานด้วยกันค่ะ อืม อันนี้แกงอ่อมเนื้อนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูเนื้อทั้งหมดเลย นี่นะคะ นี่นะคะคอหมูย่าง อืม อร่อย ข้าวเหนียว กับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากมาก็ ลองมาชิมดูค่ะ
ร้านเจ้ติ่งอยู่ที่สุขุมวิท 76 นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองมาชิมดูก็มาที่ร้านแกเลยก็ได้ หรือว่าจะสั่งเป็นออนไลน์ แกมี ไลน์ แมน หรือว่าแกร็บนะคะ สั่งกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ